คุยนำข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็เดินเข้ามาเป็นหมู่ข่อยแหน่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาใหม่ อันนี้ข่อยไลฟ์อยู่เด้ออาม่า ข่อยก็เห็นเพิ่น เพื่อมัน เพื่อมันได้ หาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน โทรศัพท์ตกเลย ไป
เรื่องเท่าไหร่ ที่หมอไปซื้อ
เขาไม่รู้เลยเป็นแบบนั้นที่บ้านเป็นแบบ
อืม
เขาไม่รู้ เราได้ ต้อง คน เว้านับ คอยรักนะแต่ไม่ต้อง แต่อยากบอกน้ำ เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่เข้ามาคุยนำข่อยแหน่ แต่ละไผอยากข้อยก็เล่นบ่เป็นเนาะ ข้อยก็สิไลฟ์อยู่หมดมื้อล่ะ ใส่ไม่เป็น จะเล่นไม่เป็นหรอก ไม่เป็นคือกัน อันส้มโอเจ้าเบิ่งไปอัน อัน ชื่ออะไร ไม่ใช่ลูกลูก โอ๊ย อัน ก็ ตัวก็รู้ว่ามันเสียหรือยังมันเสียหรือแล้ว อะไรเมื่อกี้ก็คนเข้ามาเด้ใช่คนเข้ามา ใช่ ก็อยากให้คนไงว่าเราทำงานนะเราไม่ได้เล่นนะ ปกติได้ เฮ็ดแต่ข่อยเข้าห้องน้ำ แต่ก็คอละเบาก็มีเรื่องของมัน จะโดนแล้วเนาะ คือบ่มีคนมาเบิ่งข้อย ข้อยก็ได้ว่าพวกเจ้า เจ้าคือบ่มาคุยกับข้อยแหน่ ข้อยก็จะเป็นบ้าแล้วเด้ คนคุยกับข้อย ฉันจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง สาธุสาธุขอให้มีคนเข้ามาคุยกับฉันนะ ฉันจะไลฟ์ใหม่อีกทีหนึ่งนะ นะนะ บ๊ายบายนะทุกคน ที่มีคนดูเรา